สาธุเลย ก็เรียกไอ้ยักษ์อะใครจะเป็นยักษ์กว่านี้วะ
มันลงของ ตอนนี้
จริงเขาว่ามองเป็นมีอ่ะพุ่งตรง
ทุกคนกำลังตั้งใจทำงานกันมากนะครับ
ไปส่งให้ใครเขาเนี่ย ส่งให้ใครเขา
จะแท็กไปหาแม่
เออ อยากได้พระเอกเรื่องหน้า ไอ้ยักษ์เป็นไอ้ยักษ์เลย
ทุกคนตั้งใจทำงานมาก
ก็จะบอกเลยไอ้ยักษ์อะ
เมื่อวานโดนอะไรบ้าง
เมื่อวานผมคอเคล็ดอยู่แล้วแบบ คือทุกคนแกล้งผมทั้งวันเลยอ่ะ
ก็รักไง เปรี้ยวเขาอยากบอกรักกระซิบข้างหูอย่างเงี้ย
ทุกคนเลยครับคุณหญิง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันเปิดที่เล่าเลยมันไม่มีแล้ว
ออนวิคุณทำแบบนี้ทำไม
นี่นี่ มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ แล้วเลือกที่ใคร
이건 누가 봐도 사랑일 텐데 종일 함께면.